พอดีผมไปเจอโพสต์ของพี่ตี๋เนาะ เออพี่ตี๋ธเนศเขาก็ลงเรื่องนี้เอาไว้เนี่ยแหละ เรื่องของชุดนักกีฬา ประเด็นของเราอะเราเห็นด้วยกับพี่ตี๋ อ่ะ ดูประเด็นเรื่องงบของซอฟต์พาวเวอร์ก่อน เขาบอกว่าเจาะงบแฟชั่นดันซอฟต์พาวเวอร์มากพอไหมอ่ะ เราดูตรงนี้ สินค้าแฟชั่นประเภทกีฬานะ ผ่านกีฬาโอลิมปิกเนี่ยกำลังจะมีละห้าล้าน ประเด็นเรื่องเงินอะจริงๆอะมัน no matter อะคือมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะแต่ประเด็นคือมันมีเรื่องเงินตรงนี้ก่อน ซึ่งเงินตรงนี้มันมาจากภาษีประชาชน อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนต่อไป ซึ่งวันนี้เองนายกบอกว่าขอให้ให้เกียรตินักออกแบบชุดพิธีการทัพนักกีฬาโอลิมปิกปารีสอย่าโฟกัสเรื่องเล็กน้อย อย่าโฟกัสเรื่องเล็กน้อยอืมโดยนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้โพสต์แบบนี้ กีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสาม นะครับปารีสเกม สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะเริ่มขึ้น ปีนี้เราเห็นอะไรใหม่ๆ การเปิดกีฬาใหม่ๆ การเต้นเบรกแดนซ์ขบวนพาเหรดต่างๆ อืมอยากจะพูด เราต้องพูดถึงเรื่องนี้ก็คือชุดนักกีฬาได้แรงบันดาลใจจากจิตวิญญาณออกแบบโดยหลุยส์วิกตอง ไปจนถาดเหรียญรับรางวัลสมศักดิ์ศรีฝรั่งเศสประเทศที่ทรงพลังด้านซอฟต์พาวเวอร์มากๆ ผมมีความหวังและเชื่อในศักยภาพวงการแฟชั่นไทยมาก ว่าเราไม่แพ้ชาติใดในโลก วันหนึ่งผมจะเห็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยบนเวทีระดับโลกแบบนี้บ้างครับ เรามีโอกาสแล้วผ่านชุดนักกีฬานายก แต่นายกบอกว่าอย่าไปสนใจเรื่องเล็กน้อย แต่ว่ามันไม่ได้ deliver message อะไรเลย มันเป็นแบบนี้ เราได้ airtime เท่ากันกับ แอล วี เอ็ม เอช กับหลุยส์วิกตอง กับปารีสซึ่งเป็นเจ้าภาพ เราได้ airtime แต่ airtime ที่เราใช้เราจะใช้แบบนี้หรือไม่ ผู้คนประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ เราอะมองว่า เราไม่ได้เป็น anti รัฐบาล แต่เราขอวิพากษ์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาว่าอันไหนมัน work ก็บอก work อันไหนมันไม่ work ก็บอกไม่ work ซึ่งเอาจริงๆแล้วอะมันไม่ใช่ประชาชนทั่วไป ท่านพันศักดิ์ค่ะ เขาก็ยังออกมาคอมเมนต์ในเรื่องแบบนี้ ซึ่งนายกบอกว่าอย่าไปสนใจเรื่องน้อยนี่ค่ะ เขาบอกไม่ใช่มั้งรอดูก่อนนี่มันชุดเด็กห้องอาหารโรงแรมสองดาวในอำเภอแต่แรงไหมล่ะ เข้าใจยังเข้าใจพอยต์ป่ะหนึ่งใช้เงินภาษีพี่น้องประชาชนสองมีโอกาสมี airtime แต่ทำไมเอ๊ะสามก็คือดีไซเนอร์ทั้งประเทศต่างๆเขาก็อึ้งกรรมการอึ้งเอาจริงๆเราเข้าใจในประเด็นของความเป็นนายกรัฐมนตรี เรื่องแรกไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ว่าอะไรสวยไม่สวยแบบฟันธงเด็ดขาด เพราะมันคืองานของแต่ละคนก็ต้องให้เกียรติงานของแต่ละคน แต่ประเด็นก็คือว่านายกรัฐมนตรีก็อาจจะตอบในลักษณะว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวขอไปพิจารณาขอไปดูหน่อยว่าเอ้ยอาจจะมีการใช้ในพิธีการวาระแตกต่างกันได้ ชุดอันนี้ตัดมามันไม่ได้เสียหายหรอกมันใช้ในพิธีการอื่น ซึ่งณขณะนี้เขาไม่ได้ใช้ชุดนี้ในการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่มันไม่ได้มาจากนายกรัฐมนตรีไงมันมาน่าจะมาจากทีมที่เขาไปพูดคุยกันพิจารณาแล้วว่าอาจจะต้องเปลี่ยน ซึ่งขณะนี้เขาก็ให้เหตุผลว่าอากาศมันร้อนชุดดังกล่าวมันเลยไม่เหมาะสมในการที่จะใช้ในพิธีเปิด